จากปัจจัยทั้งหมดนะครับเรื่องของสหรัฐเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกแล้วก็ผลการประชุมเฟดที่เกิดขึ้นแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยทิศทางจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเราจะประเมินแนวทางอย่างไรวันนี้เราพูดคุยกับทางคุณมณฑลจุนชยะนะครับประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของทางบลจ.วรรณนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับประเมินแนวโน้มการประชุมเฟดในรอบนี้นะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราคาดการณ์ยังไงบ้างครับ
ก็เออแน่ๆก็คือว่าผมยังคิดว่าเขาคงต้องใช้นโยบายที่เป็นลักษณะเป็นโนวิสเพราะฉะนั้นเอ่อมองมองแล้วเนี่ย
ครับ
คิดว่าน่าจะคืนอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมนะฮะเอ่อโดยโดยแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีการส่งเป็นก็เรียก forward guidance มองไปข้างหน้านิดนึงว่าว่าว่าเขาจะเอ่อเอ่อส่งสัญญาณแบบไหนแต่ว่าลึกๆก็ยังคิดว่าเขาคงน่าจะส่งสัญญาณเป็นเป็นแนวโดวิชมากกว่าครับ
อืมครับคือตอนนี้แม้ว่าจะมีเรื่องเงินเฟ้อเร่งขึ้นมาแต่ว่าผลในเชิงของการที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะมีมากกว่าใช่ไหมฮะ
ประเด็นตรงนี้เดี๋ยวขอขอพอยอย่างนี้ก่อนคือคือไอ้งบประมาณที่ฉีดเข้ามาเป็นเก้าล้านล้านเนี่ยอันนี้ชัดเจนแล้วว่าต้องการเอ่อต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่ๆเพราะว่าไฟมันใหญ่เกินเกินกว่าที่จะแค่แบบมาประคับประคองนะฮะเพราะ
ครับ ครับ อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นอัตราเงินเฟ้อก็จะเร่งตัวขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกตินะแต่เพียงแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อในรอบนี้อาจจะต้องดูดูสองประเด็น
ครับ ครับ
ประเด็นแรกก็คือว่า เงินเฟ้อมันมาจากสองส่วนนะส่วนแรกก็
อืมฮึ
เป็นประเด็นจากเรื่องฐานต่ำเหมือนกันนะฮะเพราะปีที่แล้วราคาน้ำมันเนี่ยกับปีนี้มันมันคนละเลเวลกันนะฮะเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อมันเร่งตัวขึ้นได้โดยธรรมชาติแต่จากฐานต่ำอันนี้ชัดเจนนะ
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองอัตราเงินเฟ้อเนี่ย ในรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่า ต้องถามก่อนว่าคนอเมริกาเนี่ยพอพอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวในยามนี้ จะเร่งใช้จ่ายไหม
อืมฮึ
ซึ่งผมเข้าใจว่า อัตราการเร่งใช้จ่ายไปยังไปสู่ยังช่วงภาวะปกติเนี่ย
ครับ
ไม่น่าเกิดขึ้นเร็ว
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นอัตราเงินเฟ้อไม่น่าจะเร่งตัว เร็วกว่าปกติ แต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยกระตุ้นฟื้นแน่ๆเพราะว่า
ครับ
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนี่ไม่ธรรมดาแต่นี่พอมาพูดสองส่วนนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะมองว่าเฮ้ยดอกเบี้ยจะเป็นยังไงนะ
อืมฮึ ครับ
ต้องบอกงี้คือว่า เหมือนกันนะว่าเฟดเนี่ยมองสองสามประเด็นมองดูก็แค่อย่างแรกคือ unemployment rate กับอันที่สองก็คือมองเรื่องเงินเฟ้อใช่ไหมครับ
อืมฮึ
unemployment rate เนี่ยที่ผ่านมาไม่มีวี่แววว่าจะกลับไปสู่ก่อนโควิดได้ภายในช่วงระยะเวลาหนึ่งปี
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่เห็นเหมือนกันว่าเขาจะรีบขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่ออะไร
อืมฮึ
นะเพราะฉะนั้นคร่าวๆเนี่ยเท่าที่เห็นว่า กระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นแน่ฟื้นแน่ หนึ่งจุดเก้าล้านล้านนี่ใหญ่มากๆใช่ไหม
ครับ
เพราะโดยรวมเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาอาจจะเร่งตัวขึ้นมา ได้เร็วขึ้นอัตราเงินเฟ้อมาแน่แต่ไม่น่ากังวลครับ
ครับ อ่าฮะ อืมฮะก็คือเชื่อว่าอาจจะเร่งตัวขึ้นเป็นภาวะปกติอยู่แล้วที่เศรษฐกิจมีการขยายตัวแต่ว่ามันไม่น่าจะเร่งตัวแรงจนถึงขั้นกระทบต่อนโยบายการเงินที่ใช้อยู่ว่ากันอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมครับ
เออครับทีนี้เรื่องของเงินเฟ้อที่หลายคนมีความกังวลกันอยู่ตอนนี้เองเนี่ยมันก็จะอาจจะมีผลเกี่ยวโยงกับเรื่องของผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้เองเนี่ยทางคุณมณฑลมองมุมมองในเชิงของบอนด์ยีลด์สหรัฐหลังจากนี้ต่อไปยังไงบ้างฮะ
เอ่อ ต้องต้องต้องมองนี้ก่อนนะคือว่า เอ่อ ขอขออธิบายตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะ
ครับ
คือคือว่าในแง่ของบอนด์ยีลด์สหรัฐอเมริกาเองต้องบอกว่าการเคลื่อนที่เนี่ยเหมือนเดิมนะก็คือเอ่อ การเคลื่อนที่ก็คือน่าจะสอดคล้องไปกับเอ่อ expectation ความคาดหวังเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อแต่เพียงแต่ว่า การเคลื่อนที่ของบอนด์ยีลด์สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันต้องเอ่อมันมันต้อง เอ่อจะเรียกไงดี เอ่อเอาเป็นว่า อาจจะต้องสอดคล้องกับ inflation ก็แล้วกันนะฮะแต่เพียงแต่ว่าความน่ากังวลว่าเฮ้ย
อืมฮึ
บอนด์ยีลด์จะ spike ขึ้นไปจนกระทั่งเอ่อ investment มีการเปลี่ยนแปลงมีการ take profit ในของในต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ายังไม่น่ากังวลถึงขนาดนั้นถ้ายังมีการปรับตัวขึ้นเป็นต้นไปแต่เพียงแต่มีอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าอัตราดอกเบี้ยตอนนี้เมื่อเทียบกับ
ครับ
inflation แล้วอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ต่ำไหมคำตอบคือว่าผมว่ามันไม่สูงเพราะฉะนั้นจริงแล้วถ้าเกิดบอนด์ยีลด์สหรัฐจะ
อืมฮึ
spike ขึ้นมาบ้างเนี่ย
ครับ
มันโอเคแต่เพียงแต่ว่าอย่าเรียกว่าอย่า sustain เป็นขั้นบันได
อืมฮึ
ค่อยๆ smooth ปรับตัวขึ้นเนี่ยผมว่าตลาดรับได้ครับผม
อืมครับมาถึงเรื่องของสัญญาณที่หลายคนจับตากันแล้วนะครับคือหลายๆคนมองอาจจะตรงกันนะครับว่าแนวทางการประชุมเฟดรอบนี้นี่เองเนี่ยดอกเบี้ยยังไม่น่าจะเร่งขึ้นแล้วก็เงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่เฟดน่าจะประเมินแล้วก็อยู่ในสมมติฐานที่คาดการณ์ไว้แล้วแต่ทีนี้สัญญาณที่เฟดจะส่งออกมาเนี่ยตอนนี้ตลาดคาดหวังยังไงแล้วก็มุมมองทางคุณมณฑลมองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะสัญญาณไม่ค่อยดีครับ
ครับ
ฮัลโหลครับขอขอคำถามอีกทีครับ
ครับ เรื่องของสัญญาณที่เฟดจะส่งมานะครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยเรื่องของดอกเบี้ยน่าจะมีการคาดการณ์ไว้แล้วว่าน่าจะยังคงไว้แล้วก็ยังมีเรื่องของเงินเฟ้อที่น่าจะอยู่ในสมมติฐานแต่ว่าสัญญาณที่เฟดจะส่งออกมาหลังจากนี้เองเนี่ยตลาดคาดหวังยังไงแล้วก็ทางมุมมองของคุณมณฑลมองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ฮัลโหลเอ่อเรื่องเรื่องสัญญาณมันผมฟังไม่คำถามไม่ค่อยชัดนะฮะแต่ผมจะตอบเป็นเอาลุกไปเลยก็แล้วกันว่าถ้าผมมองยังไงเกี่ยวกับ
ครับ ครับ ครับได้ครับ
เอฟ โอ เอ็ม ซี นะฮะก็คือถ้าเป็นประชุมรอบนี้เนี่ยเอ่อผมมองว่า
ครับ
result มันออกมาสองสามแบบนะฮะ
ครับ
เอ่อแบบแรกก็คือว่า น่าจะส่งสัญญาณ forward guidance ว่าเป็น dovish อันนี้น่าจะออกมานะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือว่าในเรื่องของการปรับตัวขึ้นของบอนด์ยีลด์ระยะยาวเนี่ยเฟดอาจจะพูดเป็นเชิงว่าให้ความสำคัญ
อืมฮึ
กับการที่จะอาจจะแบบเหมือนกับอาจจะการเข้าซื้อสินทรัพย์ถ้าเกิดถ้าเกิดบอนด์ยีลด์มันปรับตัวสูงขึ้นก็คือ ก็คล้ายๆกับเอ่อเหมือนกับว่า เข้าซื้อเพื่อกดเพื่อก ดยิวให้มันลงนะฮะอันนี้อาจจะอาจจะทำแต่เพียงแต่ว่าผมไม่คิดว่าเขาจะรีบทำอะไรณตอนนี้
อืมฮึ
เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยดูแล้วทุกอย่างมันเร็วเกินไปอาจจะต้อง
ครับ
รอดูเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจบางตัวอย่างที่ผมบอกองค์ประกอบสองตัวที่เขา concern ก็คือว่าตัว ตัวอัตราการว่างงานนะฮะแล้วก็อัตราเงินเฟ้อนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าดอกเบี้ยจะเร่งตัว
ครับ อืมฮึ
ขึ้นได้เนี่ยผมว่าเรื่องนี้ต้องไปคุยกันน่าจะ second half นะน่าจะครึ่งปีหลังมากกว่าก็ต้องดูอาการของ
ครึ่งปีหลังเลยเออ
inflation ว่ามันมีผลกับการบริโภคขนาดไหนนะฮะ
ครับ
แต่แต่ยังยืนยันว่าด้วยด้วยขนาดเม็ดเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยนะ กระตุ้นเศรษฐกิจอเมริกา ฟื้นแน่ๆเพราะไซส์มันใหญ่มากๆแต่เพียงแต่ว่าการบริโภคของคนอเมริกาเองจะกลับมาสู่ภาวะปกติหรือไม่อันนี้ยังยังต้องเฝ้าติดตามอยู่ครับผม
อืมฮึ อ่าครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับคุณมณฑลครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับนั่นแหละครับเป็นมุมมองจากประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบลจ.วรรณนะครับเรื่องของการประชุมเฟดน่าจะยังมีเรื่องของแนวโน้มการดำเนินนโยบายแบบผ่อนคลายต่อไปนะครับคือเงินเฟ้อเร่งตัวแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าขนาดวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์นี่มันใหญ่มากๆแต่ว่าสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นมาก็คือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเร่งตัวขึ้นแน่แต่ว่าเรื่องดอกเบี้ยเรื่องของ คิว อี หรือว่าเรื่องของมาตรการต่างๆที่จะเกิดขึ้นเพื่อใช้ในการสกัดกั้นเงินเฟ้อเนี่ยอย่างเร็วที่สุดก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีถึงช่วงกลางปีนะครับยังไม่ใช่ช่วงสถานการณ์ขณะนี้อย่างแน่นอนนะครับ